ก็ว่าอะไร วัว นอกเข้ามาด้วย
ครับผมแล้วก็วัวชาวบ้านเราเยอะ
ครับ
เมื่อก่อนชาวบ้านเราวัวเยอะขนาดนี้ไหมครับ
ไม่
ไม่
บางบ้านก็มีนี่เกือบมีเกือบทุกบ้าน
มีเกือบทุกบ้าน
บ้านละ10 ตัว10บางทีก็15 20 ตัว
15-20 ตัวเลย
ใช่แถวบ้านเนี่ย
แต่ว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยมี
มันมีแค่ คนละตัวสองตัว
มันเพิ่งมีได้กี่ปีครับที่ว่าเยอะๆกันเนี่ย
ครับมันโอ้เพิ่ง มาเลี้ยงวัวประมาณ3-4 ปี5 ปีนั่นแหละยังเยอะๆครับ
เพิ่งมีวัวเยอะเนาะ พอเยอะปุ๊บเป็นยังไงครับทีนี้ ผมว่าน่าจะล้นตลาด <laughs> ไม่มีคนซื้อเนาะ
พ่อค้าก็ ไม่ซื้อ
ครับผม
จะซื้อก็จะกดราคาเราอีก
อ๋อ
กาฬสินธุ์
โอ้โห <laughs> สั่งมาจากกาฬสินธุ์เลยราคา 90,000 บาท
สองตัว
ที่ซื้อเพราะว่าอยากได้
อยากได้
พอเลี้ยงไปแล้วตอบโจทย์ไหมครับหรือว่าไง
มันก็ ตอบอยู่แต่ว่ามันอาหารแถวบ้านเรามันยังไงหญ้าแถวบ้านเรามันสู้แถวเขาไม่ได้บ่มัน แต่ของเขาแถวนู้นมันดูมันอ้วนดีสมบูรณ์
ตอนที่ซื้อมานี่สวยๆเลย
สวยเลยโอ้
อ้วน
อ้วน
บิ๊กเลยโอ้
บึกเลย
<laughs> แล้วได้ถามเขาไหมเขาให้กินอะไรบ้าง
เขาก็ว่ากินฟางเหมือนเรานะ
สุดท้ายเนี่ยจะโละตัวเล็กๆทิ้งไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่รู้
ไม่โละใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้มันจะเวลามันอันนี้มันจะขายง่ายกว่าตัวใหญ่
ก็คือตัวเล็กนี่อ้วนง่าย
ครับมันจะเลี้ยงง่ายขายง่าย
แล้วก็ขายง่าย ครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าขายตัวเล็กนี่อาจจะได้ราคาดีกว่าตัวใหญ่ด้วยซ้ำไปเนาะ
ตัวใหญ่นี่มัน ราคา ได้ราคาอยู่แต่มันเลี้ยงยากมันกลัวโตมันโตยาก
ครับผม คือมันเลี้ยงยาก
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านห้วยทุ่ง
บ้านห้วยทุ่ง
ครับผม
ตำบล
ประดู
อำเภอ
สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
ผู้ช่วยชื่ออะไรครับ
ประสิทธิ์การะเกต
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับอันนี้คือคอกวัวของผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ครับผมเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ไม่รู้เลย <laughs> ยังไม่รู้จักเลยชื่อ
ยังไม่รู้จักเลย เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้ว
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
แล้วก็อาชีพเสริม
อาชีพเสริม
ครับผม
ครับผมเลี้ยงวัว
หลังจาก ถ้าทำนาเสร็จก็ไม่มี อะไรแถวบ้านเรามีแต่ทำนาอย่างเดียว ถ้าไม่เลี้ยงวัวก็ ไม่รู้จะไปทำอะไร
ครับผม เป็นวัวพื้นบ้านกับวัวลูกผสมเนาะ
ครับผม
อันนี้คือคอกวัวของผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ครับผมแบ่งเป็นล็อกๆดีมากเลย
ครับมันจะ
รังอาหารใหญ่มากๆเลย ทำไมทำรังอาหารใหญ่จังเลยครับนี่
เวลา เกี่ยวหญ้ามาเวลาช่วงฤดูหญ้าก็ใส่ให้มันเยอะๆทีเดียว
จบเลย
<laughs> จะได้กิน
อ๋อครับผมแต่ผมชอบฟางนะเก็บไว้อย่างนี้ผมว่าดีนะวัวมันดึงกินได้เนาะ
ครับ
ครับผมแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วกิน ฟางฤดูอันนั้นก็เกี่ยวหญ้า
ครับผม
แล้วก็มีแบบ อะไรมีเกลือ
เกลือ
เป็นก้อนเป็นก้อนอ่ะ
เกลือแร่
ครับ
อ๋อให้มันกินบ้าง
ครับ
ครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับ
ให้กินหญ้ากินฟาง
ครับ
ครับผมได้ซื้ออะไรให้วัวกินบ้างไหมครับ
นี่ไม่เคยซื้อเลยครับ
ไม่เคยซื้อเลยอ๋อเน้นธรรมชาติจริงๆ
ครับ ครับ
ครับผม คือเคยมีประสบการณ์การผสมเทียมมา
ครับ
ในรูปเป็นยังไงบ้างครับผู้ช่วย
รูปติดโอ้สวย
สวยมากเลย
แดง
แดงเปี้ยเลย
เปรี้ยบเลยโอ
โอ้โหไม่มีที่ติเลยในรูปนะสวยมากๆเลยเท่าไหร่ก็ยอม
้ ไม่มีที่ติในรูปเลยสวยมากเลย ครับ
โดนค่าผสมไปเท่าไหร่ครับ
800 1,000
800 1,100
มันหลายตัวหลายครั้งอย่างตัว
อ๋อ แล้วไอ้ตัวที่เราผสมล่าสุดที่มีปัญหาเนี่ยเท่าไหร่ค่าผสม
ตัวนี้800มั้ง
800ใช่ไหม
800ก็ออกมา
รูปสวยมากเลยนะ
ครับแต่ไม่รู้
ออกมานี่เป็นวัวอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้ ไม่คุ้มกับ <laughs> นั่นเลยเนาะ อันนี้ก็เรียกวัวไทยบ้านเลยนะผู้ช่วยนะ
เนี่ย ครับเนี่ย
โอ้
ตัวผสมวัวพันธุ์ในบ้าน
ผสมตัว
ครับผสมตัวนี่
อ๋อตอนนี้ไม่ผสมหลอดแล้ว
นี่ ครับ
พอกันทีละ
ครับ
ผสมตัวดีกว่าได้เห็นพ่อพันธุ์อ๋อ
ครับ เห็นพ่อพันธุ์
อันนี้คือลูกที่ผสมตัวเนาะ
นี่แม่ ตอนนั้นผสมหลอด
ครับผมอย่างนี้เขาเรียกว่าต้มกันไหม
<laughs> ต้ม
<laughs>
แต่บ้านนู้นเขาผสมหลอดเขาก็ออกมาดีอยู่
ครับผมแต่ของเราไม่ได้ดั่งใจเลยเนาะ
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ผมว่ามันเหมือนแม่มากเลยนะทั้งปานทั้งอะไรเนาะ แต่ว่าเป็นลูกที่เกิดจากการผสมหลอดแล้วกันเนาะตอนนี้ตอนที่เริ่มเลี้ยงนี่ วัวนี่ซื้อมาหรือว่าเป็นวัวที่คอกครับ
ก็ ซื้อมาบ้างไอตัวนู้นซื้อมา
ครับผม
แต่อันนี้ก็สายพันธุ์ในบ้าน
อ๋อ
เลยอยากได้ตัว
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆก็เลยไปซื้อมา
อ๋อ คือเริ่มต้นในคอกเรานี่เป็นวัวพื้นบ้าน
ครับผม
แล้วก็ไปซื้อวัวลูกผสมตัวใหญ่ๆมาเลี้ยง
ครับ
ทำไมถึงอยากเลี้ยงตัวใหญ่ๆครับ
เพราะว่ามันแต่ก่อนมันก็ว่าตัวใหญ่มันราคาดีใช่ไหมขายที่ตัวนึงก็ได้
จริงเหรอครับ เมื่อก่อนนี้ราคาดี
<laughs> ครับ
ทุกวันนี้นะครับ
โอ้ย ขายไม่ได้เนี่ย
ได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับ
ยังเลยครับเพราะว่าวัวไม่มีราคาตั้งแต่โควิดมาไม่มีราคาเลย
อ๋อไม่มีราคาเลย
ลงราคา
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขายเลย
ครับ
เลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงไป
ระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่เท่าที่เลี้ยงมานะครับอันไหนพอที่จะเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
ตัวเล็กนะเลี้ยงง่ายกว่าแต่ตัวใหญ่มันเลี้ยงยาก
ทำไมถึงว่าเลี้ยงยากครับ
มันยังไงล่ะมัน ถ้ามันกินอาหารไม่พอมันก็ ยังไงล่ะ เหมือนกันออกลูกมามัน ผอม
คือถ้าอาหารไม่ถึงนี่
ครับ
แย่เลย
ครับ บางทีมันก็ ไม่มีนมให้ลูกมันด้วย
อ๋อไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบเลยครับเนี่ยโอ้
<laughs> อย่างตัวนี้คลอดลูกมาเนี่ย ผอม
ผอมจนเห็นแต่กระดูกเลยเนาะโอ้อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงตัวใหญ่ๆถ้าเราไม่มีพวกอาหารเพียงพอเนาะ
ครับผม ใช่ใช่
มันก็จะผอมเห็นกระดูกอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพื้นบ้านนะครับ
เป็นบ้านนั้นปล่อยเลี้ยงธรรมชาติก็กินแถวบ้านก็ได้กิน หญ้ากินฟางก็ได้
กินง่ายเลย
ครับ
เลี้ยงง่ายเลย
ง่าย
ครับผมแล้วคิดว่าที่เราซื้อตัวใหญ่มาเลี้ยงนี่คิดถูกไหมครับหรือว่าไงหรือว่าอยากลอง
ก็อยาก ลองอยากจะได้ตัวใหญ่ว่าจะโละตัวเล็กมันทิ้ง
อ๋อสุดท้ายเนี่ยจะโละตัวเล็กๆทิ้งไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่โละเพราะว่าตัวนี้มันจะเวลามันอันนี้มันจะขายง่ายกว่าตัวใหญ่
ไม่โละใช่ไหม ก็คือตัวเล็กนี่อ้วนง่าย
ครับมันจะเลี้ยงง่ายขายง่าย
แล้วก็ขายง่าย ครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าขายตัวเล็กนี่อาจจะได้ราคาดีกว่าตัวใหญ่ด้วยซ้ำไปเนาะ
ตัวใหญ่นี่มัน ราคา ได้ราคาอยู่แต่มันเลี้ยงยากมันกลัวโตมันืโตยาก
อ ม ครับผม คือมันเลี้ยงยาก
ครับเลี้ยงยาก
กินยาก
กินยาก
แล้วหญ้าเราไม่พอเลยเนาะ
ครับ
ถ้าหญ้าไม่พอนี่ผมว่าเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงยากเนาะ
ใช่
ครับผมแต่ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ย ถ้าหญ้า ไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะ
ครับ
มันน่าจะเลี้ยงง่ายเนาะ ครับผม
อยู่ ฤดู ทำนาเสร็จนะมันไม่มีที่ปล่อยก็ไปหาหญ้าเกี่ยวหญ้ามา
ครับผม อืม แล้วได้ปลูกหญ้าไหมครับ
โอเค ก็ ปลูก บ้างไม่ปลูกบ้าง
ปลูกหญ้าอะไรครับ
ช่วง ช่วงนี้ไม่ได้ปลูกเพราะว่าไม่มีที่ปลูก
อ๋อ
ปลูกแถวบ้านมันปลูกได้อยู่ช่วงนี้ปลูกได้พอน้ำมามันท่วมหลังบ้านหมดแล้ว
อ๋อครับผม
มันตายหมด
ปกติแล้วก็มีหญ้าปลูก
ครับ
แต่ว่าน้ำท่วมก็ไม่มีให้วัวกินเลย ถ้าถึงหน้าฝนนี่ผมว่าถ้าชาวบ้านเราวางแผนไม่ดีลำบากเลยนะ
ครับ
ของผู้ช่วยลำบากไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ลำบากมาก
ตอนที่เลี้ยงวัวเล็กๆนี่อยากจะซื้อวัวใหญ่ๆมาเลี้ยง
ครับ
ตอนนั้นซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
อุแพงซื้อมาสองตัว 90,000
90,000
ครับซื้ออยู่สั่ง กาฬสินธุ์
โอ้โห <laughs> สั่งมาจากกาฬสินธุ์เลยราคา90,000 บาท
สองตัว
ที่ซื้อเพราะว่าอยากได้
อยากได้
พอเลี้ยงไปแล้วตอบโจทย์ไหมครับหรือว่าไง
มันก็ ตอบอยู่แต่ว่ามันอาหารแถวบ้านเรามันยังไงหญ้าแถวบ้านเรามันสู้แถวเขาไม่ได้บ่มันแต่ของเขาแถวนู้นมันดูมันอ้วนดีสมบูรณ์
ตอนที่ซื้อมานี่สวยๆเลย
สวยเลยโอ้
อ้วน
อ้วน
บิ๊กเลยโอ้
ปึ๊กเลย
<laughs> แล้วได้ถามเขาไหมเขาให้กินอะไรบ้าง
เขาก็ว่ากินฟางเหมือนเรานะมีหญ้าบ้าง
อ่า
เขาก็ปลูกหญ้าเหมือนเราแหละ
ครับผม แต่ว่าไม่ได้อ้วนเหมือนเขา
ครับ
ไม่ได้ดีเหมือนเขาโอ้
<laughs>
อยากลองเนาะ
ครับ
ได้ลองสมใจแล้ว
ได้
อยากเลี้ยงได้เลี้ยงสมใจแล้ว แต่ว่าเห็นผู้ช่วยบอกว่าไม่มีคำว่าผิดพลาด
ครับ
เพราะว่าอยากได้อยากลอง
อยากได้อยากลอง
ครับผม คิดว่าอยากจะพัฒนาสายพันธุ์ไปอีกไหมครับหรือว่ายังไง
ครับก็เวลา วัวมันขึ้นสัตว์ก็อยากจะเปลี่ยนสายพันธุ์อยู่ครับ
เกิดว่า
ลูกมันตัวนี้นี่
อาหารถึงอะไรถึงมันก็น่าจะได้เนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ ตาน้องเขา 4-5 ตัวเขาก็เลี้ยงดีของเขาเพราะว่าเขามี ทุนมีอะไรมั่ง
อืม
ซื้ออาหารซื้ออะไรมาให้บำรุง
ครับผม แต่ผมว่ายุคนี้นะอย่าไปซื้ออะไรให้มันกินเลย ผมว่านะ <laughs> เพราะว่ามันเลี้ยงแล้วมันตามทุนคืนนะผู้ช่วยนะ
ครับ
ครับผมตอนนี้ผู้ช่วยเลี้ยงตามทุนคืนไหม
<laughs>
ถูกต้องไหม
ครับ
ยังไม่ได้ขายเลย
ยังไม่ได้ขายเลยนี่2 ปีเลย
2 ปีแล้วยังไม่ได้ขายวัวเลย
ครับ ซื้อปีที่แล้ว
ครับผม แต่ว่าไม่ยอมแพ้เนาะ
ครับ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างอยากจะปล่อยทิ้งบ้างบางทีเหนื่อย ช่วงนี้งานของ ข้าราชการก็เยอะ ปล่อยได้ครับ
คือตอนที่เช้านี่ให้กินฟางก่อน
ครับ
พอกินฟางเสร็จแล้วค่อยปล่อย
ครับ
แล้วตอนเย็นเอาเข้าคอกกี่โมงครับ
ก็4 โมง
4 โมง
3 โมงกว่าๆ4 โมงก็ถึงบ้านปล่อยทุ่งนาครับ
ครับผม พอเข้าคอกปุ๊บก็ให้กินฟางเหมือนเดิม
ครับ
ทำไมต้องให้กินฟางตอนเย็นด้วยครับผู้ช่วย
ก็ไม่รู้มันยืนอยู่ก็เวลาเอาเข้าคอกบางทีให้มันบางทีมันกินมาไม่อิ่มมันก็จะได้เล็มๆไปเรื่อย
อ๋อก็คือมาก็ได้กินเนาะ
ๆครับ
ดีกว่ามาแล้วยืนมองเนาะ
<laughs> ยืนมอง
<laughs> ครับผม
ก็มันกินบ้างไม่กินบ้างบางทีมันก็ ตื่นมามันก็กินไป
ครับผมที่นี่มีอาหารเสริมก็คือหญ้าผสมกับรำ
ครับ สีข้าว
อ๋อมีสีข้าวด้วย
สีข้าว ข้าวสีข้าวก็
ครับผม
ผสมแกลบ ผสมรำ
อันนี้คืออาหารเสริมให้วัวกินเนาะผมว่าถ้าเกิดว่าเกษตรกรน่ะไม่เพิ่มต้นทุนนะ
ครับ
ไม่ซื้ออะไรให้กินอยู่ได้นะ ครับผม
<laughs>
ตั้งแต่เลี้ยงมาได้ซื้ออะไรให้กินบ้างยัง
ไม่ซื้อไม่เคยซื้อครับซื้อหญ้าทำแบบธรรมดาบางทีเราไม่ว่างเราไปธุระเราต้องหาหญ้ามาเตรียมไว้ให้
ครับผม
ต้องไปซื้อที่อื่นมาเผื่อไว้
อันนี้ความจำเป็นจริงๆเนาะแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อเด็ดขาดเนาะอ๋อไปหาเอง
ครับ ไม่ซื้อไปหาเอง
ภูมิใจไหมครับกับการเลี้ยงวัวนี่
ก็ ภูมิใจครับ ที่ว่า พ่ออยู่บ้านเราไม่มีงานใช่ไหม
ครับผม
เราต้องหาอาชีพเสริมอยู่อย่างแถวบ้านเรานี่ อย่างคนเฒ่าคนแก่เขาจะแกะกระเทียม
ครับผม
มัดหอม
ฟางที่นี่ก้อนเท่าไหร่ครับผู้ช่วย
อัด ก้อนละ12 บาท 15 บาท
12 บาท บล็อกเล็กหรือบล็อกใหญ่ครับ
หลายครับบล็อกใหญ่กับบล็อกเล็ก
บล็อกใหญ่เลยปีที่แล้วน้ำท่วมเจอเลยปัญหาเลย
ครับ โอ้ปีที่แล้ว ไม่มี
ซื้อเขาอย่างเดียวเลยโอ้
ครับ เพราะว่า
ประสบการณ์เลยใช่ไหมครับนี่
ปีที่แล้วประสบไม่มีโอ้ไม่มีจริงๆแถวนี้ท่วมหมดเลย
ซื้อมาเท่าไหร่ครับปีที่แล้วนี่เยอะเลย
ปีที่แล้วก็ซื้อประมาณนี้แหละซื้อ ประมาณ มันโอ้ยมันไม่ค่อยมีปีที่แล้วมันซื้อได้บางคนก็ได้100บางทีก็ไม่ถึง 100
อ๋อ ปีที่แล้วลำบากถึงขั้นหาซื้อไม่ได้เลยฟาง
ครับไปซื้ออยู่แถว
โอ
บ้านแถว้นู้น
ครับผมปีนี้ก็เลยจัดการเรียบร้อยเลย
ครับ
มีไว้กันเหนียวเลย
อืม
<laughs> ครับผม คือพื้นที่ที่บ้านของผู้ช่วยเนาะ
ครับ
มันเป็นลานหญ้าเนาะ อันนี้ลานอาหารด้วยใช่ไหม
เวลาช่วงนั้นก็ปลูกไว้ หาหญ้ามาก็เทกิน
เทบนพื้นเลย
ครับ
อ๋อ
พอ ตอนกลางคืนก็เอาเข้าก็ เทในคอก
ครับผม
ถ้าวันไหนไม่ออกก็ ไปกินในราง อาหารนี่แหละ
ครับผมแต่หลักๆแล้วก็คือถ้าเกิดว่า สะดวกว่างก็จะพยายามเอามาออกข้างนอกทำไมต้องเอาวัวออกข้างนอกครับ
ถ้าวัน เพราะว่ามันอยู่นานๆมันจะไม่ยืดเส้นยืดสายมันเดินใช่ไหม
เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมครับที่คอก
ครับบางทีมันอยู่นานมันหดมันเดินไม่ได้มันไม่เดินเดินไม่ได้
อ๋อ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่พยายามเอาวัวออกข้างนอก
พยายาม ถ้ามันอยู่หลายวันทั้ง2-3 วันนานๆไปก็2-3 วันก็ให้มันออกมาเดิน กินอยู่
ครับผมเชื่อว่าฤดูฝนนี่หญ้าเยอะเลยใช่ไหมแถวนี้ อิ่มเลยผมว่าเนาะ ครับผม
ปล่อยนานอยู่นานๆบางทีมันเดินออกมามันเดินไม่ได้
แต่ของเราไม่ค่อยเจอ
ครับ
ครับผม แล้วคอกวัวทำเป็นล็อกๆนี้ก็ดีนะผมว่าเนาะ หนึ่งละมันจัดการเรื่องอาหารง่าย
ครับ
คือถ้าตอนไหนไม่อิ่มก็สามารถที่จะ เพิ่มเติมได้เนาะ สุดท้ายนะครับอยากให้ผู้ช่วยฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับก่อนที่จะเลี้ยงวัวก็ต้องศึกษาดูก่อนว่าเราจะ ทำยังไง จะเลี้ยงยังไงทำคอกยังไงจะให้มันอยู่อย่างแบบไม่ต้องให้มันแออัดไง
ครับผม
ก็ต้อง ดูก่อนว่ามันพออยู่ไหม
ครับผม
แล้วก็อาหาร หญ้าอะไรพอไหมถ้าจะเลี้ยง
ครับผม ครับผม
ถ้าเราไม่มีสถานที่แล้วไม่มีที่ปลูกหญ้าปลูกอะไรก็อยากลำบากหน่อย
ครับผม
เพราะว่ามันไม่เหมือนแถว ศรีราชาเขา
มีน้ำมีหญ้าเนาะ
มี